วันนี้เราจะมาพบกับรายการ KFC Gang
สวัสดีพวกเราแก๊ง KFC เองนะ
ยินดีที่ได้พบนะแก๊ง KFC ทุกๆคน
ดีท่านผู้ชมฉันคาร่านะ
สวัสดีทุกคนฉันคริส
ว่าไงทุกคนฉันฟริสนะ
ว่าแต่วันนี้พวกเราทุกคนจะมาทำอะไรกันหรอ KFC ฉันคิดว่าวันนี้เราแค่จะมาถ่ายเล่นกันเฉยๆนะโรลินไม่มีอะไรมากหรอก
เราทำตามที่พวกเราเคยสัญญากับท่านผู้ชมไว้แล้วกันนะว่าเราจะพากย์ comic กันน่ะเออถ้าพูดถูกเราฟริกไปทำกันเถอะ
เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกางั้นเราไปเริ่มกันเลย
เฮ้ยแอสสุขสันต์วันสีขาวนะ ทีนี้เอาช็อกโกแลตฉันมานะแอส
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรให้ฉันเลยนะในวาเลนไทน์ปีเนี้ย
น่าจะเอามาให้ฉันดีๆเลยอยากจะให้ฉันพร้อมกับตัวเปียกล่ะ นี่ฟริกซ์เรามางัดข้อกันเถอะ โอเค ฮึบ เฮ้ยคาร่าเราอยู่กันได้หรือยังเนี่ย หุบปากนะฟริส เฮ้ยฟริกเธอรู้ไหมว่าจริงๆแล้วไอแซนเนี่ยมันไม่มีเลือดหรอกนะแต่ที่มันมีเลือดก็เพราะว่า ฟริกเธอทำอะไรน่ะแหมฟริกคิดว่าคนสมองถั่วอย่างเธอจะสามารถแก้ puzzle แบบนี้ได้เหรอ <laughs> เธอน่ะมันก็เป็นแค่ไอ้โง่คนหนึ่งเท่านั้นแหละ ง่ายแล้วคาร่า โหเก่งจ้า
นี่จะกินอะไรกันล่ะทั้งสองคน
งั้นหนูขอช็อกโกแลตร้อนๆ2ที่นะคะ แล้วก็ และหนูขอมะเขือเทศไปขวด1ขวดค่ะ คริสคริสอุ้มหนูหน่อย
โอเค ว่าแต่ฟริสคาร่าอยู่ไหนล่ะ
ยินดีต้อนรับกลับนะคริส คาร่าดูนี่สิชื่อทีมของเราฟริสทำไมเราถึงไม่เอา FCK ล่ะ ฉันคิดว่า KFC ดีกว่านะ แต่ฉันคิดว่า FCK ดีกว่านะฟริส ไม่เอาไม่เอาฉันจะเอา FCK FCK หนูเอา KFC ดีกว่านะ
ว้าวเด็กๆใจเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ก็ฟริสเนี่ยจะตั้งชื่อแก๊งเราว่า KFC แต่ฉันว่าพวกเราเนี่ยเหมาะกับ FCK มากกว่านะ
คาร่าฉันคิดว่าคำนั้นมันเป็นคำที่ไม่ควรจะเอามาใช้เป็นอย่างยิ่งเลยนะ
หนูว่า KFC นะคริส
KFC จ้าฉันมาแล้วจ้า
คริส
คาร่า
ฉันขอเมอร์ซี่แล้วกันนะคริสคาร่าอยู่กันดีๆหน่อยนะรอฉันเก็บดอกไม้ก่อนฟริสน่ะของฉันเว้ย
ฟริสนะของฉันต่างหากเราอย่ามามั่ว
ฮ่าฮ่าสวัสดีฉันคาร่า <laughs> นี่แน่
งั้นหนูขอช็อกโกแลตไม่ใช่ช็อกโกแลตดิอะไรวะ นี่ฟริสทำไมเธอถึงไม่เอา KFC มันต้องเป็น SCK ไม่ใช่เหรอ นี่ฟริสทำไมเธอถึงไม่เอา KF แล้วฟริสคาร่าฟริสนี่กูไม่ใช่เหรอ ฟริสเธอรู้อะไรไหมว่าจริงๆแล้วไอแซนมัน เฮ้ยฟริสเธอรู้อะไรไหมว่า จริงๆไอ้แซนเนี่ยมันเป็น
เฮ้ยคริสวันนี้ฉันไปช้าหน่อยนะ แต่ก็รอฉันด้วยนะที่เดิมนะ
โอเค นั่นมัน
ซันนะคงจะอยู่ที่ร้านกิวบี้ตลอดสินะงั้นก็ฝากด้วยแล้วกันนะ
ไม่มีปัญหาหรอกโทริ
คริส
บายซัน
บ๊ายบายโทริ มึงเคยตายไหมแซน